9 กิโลเมตรนะครับ ทุกรุ่นอายุนะครับทุกรุ่นอายุนะครับ ก็จะได้รับถ้วยรางวัลนะครับอันดับ 1-5 นะฮะของกลุ่มอายุนะครับอันดับ 1-5 จะได้ถ้วยรางวัลส่วน ถ้วยรางวัล overall นะฮะจะมี1รางวัลชายและ1รางวัลหญิงนะครับมอบไปกับท่านพร้อมเงินรางวัล 3,000 บาทนะครับในส่วนของ overall ชายหญิงนะครับระยะ 9 กิโลเมตรนะครับถึงหลังแปนะฮะถึงหลังแปให้ท่านวิ่งไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยววังกวานะครับนั่นคือจุด finish ของท่านในระยะ 9 กิโลเมตรนะครับในระยะ 9 กิโลเมตรนะครับ ขวดน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มที่ทานหมดแล้วนะฮะอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งทั่วไปนะครับเรามีถุงขยะนะครับไว้ท่านทิ้งนะครับทิ้งให้ถูกที่นะครับเพื่อรักษาความสะอาดของภูกระดึงนะครับแล้วก็ขวดน้ำเปล่าที่ท่านได้ดื่มหมดแล้วเนี่ยนะครับเราจะนำกลับลงมารีไซเคิลใหม่นะครับรีไซเคิลใหม่นะครับเพื่อ ที่จะ ลดมลภาวะแล้วก็ลดปริมาณขยะของภูกระดึงนะครับเพื่อรักษาความสะอาดนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยทีเดียวนะครับเรื่องของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเราเน้นในเรื่องของความสะอาดที่พยายามที่จะคงไว้ซึ่งธรรมชาติให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะฮะเชิญเลยนะครับวิ่งระยะ 9 กิโลเมตรนะครับเชิญได้เลยนะครับตอนนี้ได้เวลาในการที่จะปล่อยตัวแล้วนะครับ 9 กิโลเมตร ระยะ 9 กิโลเมตรนะครับเทรล 9 กิโลเมตรนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ ท่านบุญเติมเรนุมาศนะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวนักกีฬานะครับ ก็ ครับท่านครับก็คงถ่ายภาพเหมือนเดิมครับท่านรองครับท่านหน้าเหมือนเดิมครับ ครับถ่ายภาพด้านหน้าเหมือนเดิมครับ นะครับเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านหัวหน้าอุทยาน แห่งชาติภูกระดึงนะครับท่านอดิศรเหมทานนท์นะครับท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยนะครับ ท่านจริยาธรสูหูนะครับ ท่านปลัดอำเภอ ภูกระดึงนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เชิญทางทรูเชิญทางนักของ AIS แล้วก็สายการบินนกแอร์ด้วยนะครับ ตัวแทนจากทรูตัวแทนจากสายการบินนกแอร์นะครับร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับ ในกิจกรรมการวิ่งเปิดภูในวันนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายภาพหันหน้าหานักกีฬาครับและเซตที่2จะเป็นเซตที่หันหลังให้นักกีฬาถ่ายภาพกับนักกีฬาครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ กลับหลังหันครับเชิญผู้สื่อข่าว กล้องทุกภาพนะฮะมาที่ ด้านนี้ได้เลยนะฮะด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ เราจะทำ2ช็อตด้วยกันนะครับขอบคุณนกแอร์ขอบคุณทรูครับขอบคุณ AIS นะฮะ ช่วยกันครับช่วยกัน กิจกรรมดีๆตรงนี้เกิดขึ้นได้นะฮะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นกิจกรรมการเปิดฤดูการท่องเที่ยวภูกระดึงนั่นเองนะครับ1 ตุลาคมของทุกปีครับเป็นวันแรกที่เราจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ขึ้นไปชมธรรมชาติความสวยงามของภูกระดึงนั่นเองครับฝากความห่วงใยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในการวิ่งด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกนะฮะเส้นทางการวิ่งลื่นได้นะฮะจะเกิดอุบัติเหตุได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังแล้วก็ save ตัวเองด้วยขวดน้ำดื่มทุกขวดนะครับดื่มหมดแล้วนะฮะทิ้งตรงที่ถุงขยะที่เราจะจัดเตรียมไว้ให้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของน้ำดื่มด้านบนนะครับ เราไม่มีจุดบริการน้ำดื่มแต่ว่าเรามีคูปองให้ท่านนำคูปองนั้นไปแลกน้ำดื่มได้ที่ร้านค้าทุกร้านค้าบนภูกระดึงครับ
ถือว่าเป็นการอุดหนุนนะครับ ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บนภูกระดึงนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพัฒนานะครับ กิจกรรมแบบนี้ให้เป็นงานประเพณีประจำปีต่อไปนะครับ เราจะได้นัดพบกันทุกปีนะครับในโอกาสวันที่ 1 ตุลาเราจะได้มาเปิดภูกระดึงร่วมกันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ
ปีหน้า 2567 1 ตุลาคมขอให้มีนักวิ่งเป็นพันเลยนะเป็นพันเลยนะ <laughs> เชิญกันมาเยอะๆนะครับปีหน้าเลยครับเพราะว่าสนามชนกันหลายสนาม
ใช่ครับ
นะครับทุกวันนี้สนามวิ่งเยอะมากเลย
วันนี้มีเขากระโดงกับเขาไม้แก้วนะครับที่เป็นเฉพาะงานเทรลอย่างเดียว
กระโดงกับไม้แก้วสู้ภูกระดึงเราไม่ได้หรอกครับเชื่อผม <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับ วันนี้สื่อมวลชนมาเยอะมากเลยนะครับ
งานนี้เราพัฒนานะครับเป็นระดับไอตรานะครับมีคะแนนไอตราจากโดยสมาพันธ์วิ่งเทรลระดับโลกนะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยขึ้นบนเวทีได้เลยนะครับ ท่านหัวหน้าอุทยานนะครับท่านอดิศรเหมพานนท์นะครับ ท่านกัญญาธรสูหูนะครับท่านผู้บริการการท่องเที่ยวสำนักงานเลยนะครับคุณ รุชุกรลิขสิทธิ์สุภการนะครับ จากบริษัทสายการบินนกแอร์นะฮะแล้วก็เรียนเชิญคุณภัทรนันท์ชัยพงศ์นะครับจาก True Corporation ด้วยนะครับ ครับเรียนเชิญท่านนายกคันชิตพันธ์สนิทด้วยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีฐานครับเรียนเชิญครับ ท่านนายกมาแล้วนะฮะ ครับเชิญนกแอร์ครับ
ไม่มีแต่ไม่ตัวเครื่องมันอ่ะ
นกแอร์ ครับเช่นเดียวกันครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้กล่าวต้อนรับนักกีฬาเชิญขึ้นมาด้านบนเลยครับขยับขึ้นมาด้านบนเลยครับ ด้านหน้าเลยครับโอเค ตรงนั้นแหละฮะครับผม ตรงนั้นแหละฮะโอเคครับ อยากข้าม <laughs> โอเคครับกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวต้อนรับนักกีฬาครับ
ตัวรับสัญญาณนะ
ครับเรียน
เป็นชั้นเอา
ท่านรองผู้กำกับท่านหัวหน้าอุทยานท่านหัวหน้าผู้คุมไฟป่าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมทั้งอดีตท่านนายอำเภอภูกระดึงเลย ก็ยินดีนะครับวันนี้ที่ทุกท่านได้มาร่วมบันทึกความทรงจำกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ฟังพิธีกรบอก ปีนี้ที่ภูกระดึง เราอาจจะน้อยกว่าที่อื่น เมื่อกี้นั่งคุยกับท่านหัวหน้าอุทยานนะครับ ปีหน้า ถ้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะมีเทพีนางฟ้านักวิ่งบนภูกระดึง อาจจะมีการให้รางวัล 5,000 ถึงหมื่น เราจะมีผู้แข็งแกร่ง เราจะพยายามทำเทศกาลนิทรรศการนี้ให้มีความรูปแบบหลากหลาย และที่นั่นกว่านั้น จะคุยกับหัวหน้าว่า เราอาจจะมีของที่ระลึกอะไร ที่ดี ให้กับผู้มาร่วมบันทึกความทรงจำ มีไม่มากหรอกครับ ถ้า ฟ้าไม่ลิขิต ที่ทุกคนจะได้มาอยู่ร่วมกันอย่างนี้ ยังไงก็ฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ สิ่งดีๆทุกคนหยิบมือถือไปคนละอัน ช่วยบันทึกภาพดีๆ แชร์กันไป คนบางคนอยู่ภูกระดึงนะครับ แต่มีไม่กี่คนหรอกครับที่จะได้ขึ้นไปบนภูกระดึงหมด ช่วยบันทึกภาพดีๆเหล่านั้นบอกคนอีกหลายคนที่พลาดโอกาสมานะครับ และผมเชื่อว่าทุกท่านที่ลงทะเบียนมาวิ่งเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก หลายคนมาหลายๆครั้ง และผมก็เชื่อว่าปีหน้าเราจะมีสิ่งดีๆมาทำร่วมกันให้มากกว่าเดิม รวมทั้งเก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้ให้สมกับที่ภูกระดึงเป็นอุทยานที่ขึ้นทะเบียนมรดกแห่งอาเซียนนะครับ สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในที่นี้ได้ คุ้มครองทุกๆท่าน ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีความรุ่งเรือง ต่อหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัว เมื่อไหร่ก็กลับมาลงจากภูกระดึงผมเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่โดยรอบจะคุ้มครองและช่วยปกป้องให้ท่านมีความเจริญยิ่งขึ้นไปบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดเทศกาลเปิด การขึ้นยอดภูกระดึงณบัดนี้ครับผม
ครับขอกราบขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านบุญเติมเรนุมาศนะครับนักกีฬาพร้อมไหมยังครับ พร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อย สุดยอดขยายปอดแล้วนับเวลาถอยหลังได้เลยนะครับ5 4 3 2 1 go ไปเลยครับขอให้ท่านโชคดีนะครับอย่าลืมนะฮะ save ตัวเองด้วยนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะฮะระมัดระวังการลื่นไถลด้วยนะครับโอ้โหมีตัวจิ๋วๆด้วยนะครับ สุดยอดมากสุดยอดมาก9 กิโลเมตรนะฮะเส้นชัยของท่านนะครับเส้นชัยของท่านอยู่ที่จุดบริการนักท่องเที่ยววังกวางนะครับถึงหลังแปแล้วให้วิ่งไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยววังกวางนะครับสำหรับระยะ9 กิโลเมตรขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอกล่าวขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านบุญเติมเรนุมาศนะครับเป็นอย่างสูงที่ท่านเกียรติมาเป็นให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวนักกีฬาวิ่งขึ้นภูในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านอดิศรเหมธานนท์นะครับท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ ขอบพระคุณท่านรองผู้กำกับสภ.ภูกระดึงด้วยนะฮะขอบคุณท่านผอ.ททท.
ไปแล้วนะครับ
สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยนะครับท่านจริยาออนรู้นะครับ ท่านผอ.สุดหล่อของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยนะครับ ขอบคุณท่านปลัดอำเภอครับ ขอบคุณท่านสาธารณสุขอำเภอด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงด้วยนะครับที่ช่วยกันอย่างแข่งขันเจ้าหน้าที่ของอำเภอภูกระดึงด้วยนะครับ
คักแน่ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้นะครับนักวิ่งบนระยะ 9 กิโลเมตรนะครับเรา